นายกเทศมนตรีเกาะเต่า ร่วมผนึกกำลังเร่งแก้ปัญหาขยะบนเกาะเต่า เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นายอภิชาติมีเพียร นายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเผยถึงสถานการณ์ขยะของเกาะเต่าตอนนี้กองสะสมปริมาณมาก เทศบาลตำบลเกาะเต่าได้มีโครงการเก็บขนแบบบูรณาการนำไปทิ้งนอกพื้นที่เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าพลังงานขยะ ซึ่งขณะนี้ผู้รับเหมานำขยะออกนอกพื้นที่ได้เริ่มดำเนินการบีบอัดเพื่อจะอัดก้อนให้สมบูรณ์และนำขึ้นเรือ เพื่อนำเข้าสู่ขบวนการกำจัด แต่ขยะมีปริมาณมากทำให้ขยะที่รอการนำออกจากเกาะส่งกลิ่นเหม็น เทศบาลตำบลเกาะเต่าจึงหาทางลดกลิ่นเหม็นของขยะ จึงให้บริษัท Silver Innotech จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์เอนไซม์ซูโน่ซึ่งเป็นบริษัทผู้รับจ้างเพื่อเป็นทางเลือกในอนาคต ที่จะช่วยลดปัญหากลิ่นให้กับชุมชนรอบบ่อขยะ สำหรับขยะปัจจุบันบนเกาะเต่ายังคงกองอยู่ และเข้ามาในแต่ละวันไม่ต่ำกว่า 30 ตัน และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงไฮซีซั่นในเดือนธันวาคม ทางผู้รับจ้างจึงต้องเร่งอัดก้อนขยะให้ได้ปริมาณที่จะขึ้นเรือนำไปบนฝั่ง โดยระหว่างการบีบอัดขยะมีการขุดคุ้ยขยะเกิดกลิ่น ทางเทศบาลเกาะเต่าร่วมกับบริษัทผู้รับจ้างนำโดรนพ่นยาขนาด 50 ลิตร โดยโดรนจะบินพ่นสารเอนไซม์ซูโน่นำมาใช้ในการกำจัดกลิ่น ซึ่งเป็นเอนไซม์ชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดีกว่า EM ที่มีกลิ่นเปรี้ยวทำให้ประชาชนรอบบ่อขยะหายใจคล่องขึ้น และจะต้องปฏิบัติต่อไปเรื่อยอีกหลายครั้ง ทั้งนี้บริษัท TDT มารีนจำกัดผู้รับจ้างโครงการกำจัดขยะแบบบูรณาการ โดยการนำขยะไปกำจัดนอกพื้นที่ หลังจากเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา โดยที่บริษัท TDT มารีนจำกัด ร่วมลงนามในสัญญาขนย้ายขยะไปกำจัดในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการขยะบนเกาะอย่างยั่งยืน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งปรากฏว่าได้รับความร่วมมือด้วยดี จากนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะเต่า บริษัทเรือเร็วลมพญา บริษัทเรือชอแม่ตาปี บริษัทเกาะเจริญ บริษัทคงจันทร์การโยธาจำกัด และภาคธุรกิจบนเกาะเต่า และชาวเกาะเต่าด้วยดี เพื่อหวังให้เกาะเต่าสะอาด เป็นเกาะที่มีการท่องเที่ยวยั่งยืน
ทางเทศบาลเกาะเต่านะครับ แล้วก็ทางบริษัททีดีมารีนนะครับ ได้นำโดรนนะครับมาเพื่อจะกำจัดกลิ่นนะครับในการป้องกันกลิ่น เพื่อไม่ให้รบกวนพี่น้องประชาชนรอบบ่อขยะนะครับของเกาะเต่าเรานะครับ เพราะว่าในการ เก็บขนขยะหรือบีบอัดขยะตรงนี้นะครับ จะต้องมีการคุ้ยขยะนะครับทำให้มีกลิ่นนะครับ วันนี้ก็ได้รับการบินโดรนนะครับ แล้วก็นำเทคโนโลยีเอนไซม์ซูโน่นะครับที่จะมาใช้ในการกำจัดกลิ่นนะครับ ตัวกำจัดกลิ่นเป็นเอนไซม์ชีวภาพนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้จะไปช่วยย่อยกลิ่นของขยะนะครับทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ อย่างน้อยๆพี่น้องที่อยู่รอบบ่อขยะเรานะครับจะได้หายใจโล่งขึ้นนะครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์